แล้วมันจะขึ้นวิ ขึ้นนะฮะโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีแฟนเพจของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกคนนะคะวันนี้เจอกับเป้อีกแล้ววันนี้เป้ไลฟ์สดอยู่ที่สาขาชลบุรีระยองนะคะสังเกตง่ายๆจะอยู่ติดกับวัดมาบยางพรนะคะวันนี้เป้มีรถมานำเสนอเป็นกระบะนะคะเป้จะแนะนำให้คร่าวๆลูกค้าท่านไหนอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือรูปภาพเพิ่มเติมรูปถ่ายเพิ่มเติมหรือรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมสามารถทิ้งเบอร์หรือ ID Line ไว้ใต้คอมเมนต์ slash ด้วยจังหวัดได้เลยนะคะ วันนี้ก่อนเป้จะไลฟ์เป้ขอฝากช่องทางการติดต่อของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีระยองหน่อยนะคะเบอร์โทร 089-969-5577 095-775-5577 092-338-7799 และเบอร์เป้นะคะ 094-707-2808 นะคะ สินชัยเราก็ยังมี LINE แอดด้วยนะคะใครที่ไม่สะดวกโทรสามารถ add ไลน์มาคุยกับเราได้นะคะเป็น @sinchai 1 นะคะ @sinchai ตามด้วยเลข1นะคะสินชัย4สาขาชลบุรีระยองนะคะ ค่ะเรามาดูคันแรกกันเลยค่ะ คันแรกนะคะจะเป็น Mazda BT Pro นะคะปี 2013 นะคะขนาดเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีนะคะคันนี้มาพร้อมล้อแม็กอัลลอยนะคะเป็นตัวไฮไลเซอร์นะคะเกียร์ธรรมดานะคะตัวนี้ราคาสบายกระเป๋าแน่นอน ราคาอยู่ที่ 399,900 นะคะ 399,900 นะคะอาจจะอึดอัดนิดนึงเป้อาจจะให้ดูไม่รอบคอบหรือว่าให้ดูคร่าวๆอยากได้รูปเพิ่มเติมตรงไหนสามารถ add ไลน์หรือโทรเบอร์ได้เลยนะคะหรือว่า ทิ้งเบอร์ไว้ ID ไลน์ไว้ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวจะมีฝ่ายขายโทรไปให้บริการนะคะ ค่ะคันนี้จะเป็น Mazda BT 50 Pro สีน้ำเงินนะคะปี 2013 นะคะขนาดเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 399,900 นะคะ 399,900 นะคะมาดูคันต่อไปค่ะคันต่อไปจะเป็น Toyota Hilux Vigo นะคะ คันนี้ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะปี 2012 นะคะเป็น 4 wheel นะคะคันนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะมาพร้อมล้อแม็กอัลลอยนะคะคันนี้มาพร้อมล้อแม็กอัลลอย สีขาวนะคะตัวนี้เกียร์ธรรมดานะคะราคาอยู่ที่ 529,900 นะคะ 529,900 นะคะคันนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะมีเซ็นเซอร์ 4 จุดข้างหลังนะคะคันนี้จะเป็น Toyota Hilux Vigo นะคะปี 2012 นะคะขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะคะ คันนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ธรรมดานะคะเป้อาจจะให้ดูคร่าวๆนะคะ คุณลูกค้าใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเป้จะพาดูหรือว่าอยากให้เราเอารีวิวเอารถคันไหนมารีวิว สามารถคอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวจะมีครั้งหน้าจะมีพี่นุ้ยหรือว่าพี่อุ๋ยมารีวิวให้ดูนะคะ ค่ะคันต่อไปเลยค่ะ เป็น Mitsubishi Triton Plus นะคะ คันนี้ปี 2013 นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ คันนี้เป็น Double Cab เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Triton ปี 2013 ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เป็นตัว GLS นะคะ คันนี้สีขาวดุมากเลย ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน สามารถเข้ามาชมหรือว่าเข้ามาสอบถามเราได้เลยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 449,900 นะคะ 449,900 นะคะ สบายกระเป๋ามากเลยคันนี้ ปี 2013 นะคะ คันนี้ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ สีขาวมาพร้อมล้อแม็กอัลลอยนะคะ คันนี้เป็น double cab นะคะ ค่ะ เรามาดูคันต่อไปเอาใจวัยรุ่น คนที่รัก D-Max หน่อยนะคะ คันนี้จะเป็น Isuzu D-Max นะคะ ปี 2014 นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ คันนี้จะเป็นตัว V-Cross นะคะ คันนี้เป็นตัว V-Cross 4 Wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ มาพร้อมล้อแม็กอัลลอยจากโรงงานเลยสีฟ้าสดใสมากเลย ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน หรืออยากได้รถเที่ยวสงกรานต์เรียนเชิญที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะคะ เรามีรถหมุนเวียนมากกว่า 200 คันให้คุณลูกค้าเลือกเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max ปี 2014 นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เป็นตัว V-Cross ตัว 4 Wheel นะคะ คันนี้เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาสบายกระเป๋ามากเลย ราคาอยู่ที่ 519,900 นะคะ 519,900 นะคะ เป็นตัว V-Cross นะคะ คันนี้สีฟ้าสวยมากเลย อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนอย่าลืมเม้นต์นะคะ คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบและมีฝ่ายขายโทรไปให้บริการนะคะ ค่ะ คันต่อไปจะเป็น Toyota Hilux Vigo นะคะ ปี 2012 นะคะ คันนี้เป็นขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เป็นตัว Double Cab นะคะ 4 ประตูนะคะ ตัวนี้มาพร้อมล้อแม็กอัลลอยนะคะ สีขาวเป็นหน้าแชมป์แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว E Prerunner นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ใครที่อยากได้ Toyota 4 ประตูที่ราคาสบายกระเป๋า เรียนเชิญที่นี่เลยราคาสบายกระเป๋าแน่นอน ราคาอยู่ที่ 529,900 นะคะ 529,900 นะคะ ราคานี้หาได้ที่ไหน ถูกมากเลย รถปี 2012 นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เป็นตัว E Prerunner นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 529,900 มี roll bar ข้างหลังด้วย คันนี้ได้ไปคุ้มมากเลย สีขาวดุดันมาก ค่ะ ไปคันต่อไปเลย ขยับไปอีกนิดก็จะเป็น Ford Ranger นะคะ คันนี้อยากนำเสนอมากเลย รถสวยจริงค่ะพี่ เป็น Ford Ranger นะคะ ปี 2015 นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีนะคะ เป็นตัว GLS นะคะ ถ้าเป้พูดกระตุกกระตักหรือว่าเสียงขาดหายสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเหมือนฝนจะตกนะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ มาพร้อมล้อแม็กอัลลอยนะคะ เป็นตัว XLS เกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 459,900 นะคะ 459,900 เท่านั้นนะคะ ใครอยากได้ราคานี้บอกว่าดูมาจากไลฟ์สดเป้ก็ได้นะคะ หรือว่าโทรมาหาเป้โทรมาสอบถามได้นะคะ อยากรู้รายละเอียดข้อมูลตรงไหนโทรมาหาเราก่อน อย่าคิดว่าตัวเองออกไม่ได้ ติดเครดิตเรามีทางแก้ไขให้คุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ค่ะ ไปดูคันต่อไปเลยค่ะ วันนี้เป้อาจจะพูดคร่าวๆ ฟังไม่ทัน หรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนอย่าลืม คอมเมนต์ฝากเบอร์โทร slash ด้วยจังหวัดไว้นะคะ คันนี้จะเป็น Mitsubishi Triton นะคะ ปี 2014 นะคะ เป็น Triton Plus นะคะ คันนี้มาพร้อมล้อแม็กอัลลอยอีกเช่นกันสีน้ำตาลนะคะ คันนี้สีดุดันมากเลย ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เป็นตัว GLS Plus นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ คันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Triton ปี 2014 นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เป็นตัว GLS Plus นะคะ เป็นเครื่องเทอร์โบด้วยนะคะ VG Turbo ด้วยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 399,900 นะคะ 399,900 นะคะ ราคาสบายมากเลยได้ไททันปีใหม่ไปขับเลยค่ะ มาดูคันต่อไปเหลืออีก 3 คันนะคะ ลูกค้า คันต่อไปจะเป็น Toyota Hilux Vigo นะคะ คันนี้ปี 2013 นะคะ สีน้ำตาลนะคะ คันนี้แอบกระซิบเบาๆ ติดเครื่องเสียงมานิดนึง แต่ก็ดังกระหึ่มเลย เป็นติดเครื่องเสียงภายในเนาะ ใครอยากได้รูปเพิ่มเติมตรงไหนแจ้งเป้ได้เลย เดี๋ยวเป้ส่งให้ทางไลน์หรือว่า inbox นะคะ คันนี้ Toyota Hilux Vigo นะคะ ปี 2013 นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี เป็นตัว E Prerunner นะคะ สีน้ำตาลนะคะ คันนี้เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาสบายกระเป๋ามากเลย ซื้อที่ไหนได้เนาะราคานี้ 479,900 นะคะ ราคาอยู่ที่ 479,900 กันดีๆนะคะ 479,900 เฉพาะไลฟ์สดเป้ไลฟ์สดเดียวนะคะ ถ้าไลฟ์สดอื่นไม่ได้ราคานี้นะ คันนี้นะคะย้ำอีกทีนะคะ คันนี้เป็น Toyota Hilux Vigo นะคะ ปี 2013 นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เป็นตัว E Prerunner นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 470,900 นะคะ มาคันต่อไปจะเป็นเอาใจคนรัก Isuzu D-Max All New บ้าง คันนี้ Isuzu D-Max All New นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ ปี 2014 นะคะ คันนี้เป็นตัว Z High Racer นะคะ สี บรอนซ์เงินมี มาพร้อมล้อแม็กอัลลอยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมล้อแม็กอัลลอย มีเบรก ABS นะคะ ตัวนี้เป็น Isuzu D-Max ปี 2014 ราคาอยู่ที่ 499,900 นะคะ 499,900 นะคะ คันนี้เป็นตัว Z นะคะ 499,900 นะคะ ใครที่กำลังมองหา Isuzu D-Max ราคาสบายกระเป๋าเรียนเชิญที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะคะ ค่ะ คันสุดท้ายของวันนี้นะคะ จะตบท้ายด้วย Vigo นะคะ จะเป็น Toyota Hilux Vigo นะคะ คันนี้ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เป็นตัว Double Cab นะคะ เป็นตัว E Prerunner นะ คันนี้รถสวยมากเลยมาพร้อมล้อแม็กแต่ง ล้อแม็กแต่งขอบอะไรนะ ล้อแม็กแต่งขอบ 17 นะคะ ได้คันนี้ไปคุ้มเลยได้ทั้งแม็กรถสวยอีกต่างหาก ของเราการันตีโครงสร้างอยู่แล้วนะคะ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อสวมซากนะคะ ลูกค้าซื้อไปพบเจอเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ คันนี้ Toyota Hilux Vigo นะคะ ปี 2015 นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เป็นตัว E Prerunner นะคะ คันนี้เป็น Double Cab นะคะ ราคาอยู่ที่ 549,900 นะคะ 549,900 นะคะ คันนี้ใครที่สนใจคันไหนที่เป้รีวิว สามารถคอมเมนต์ได้ หรือว่าอยากดูคันไหนเป็นพิเศษ สามารถ สอบถามหรือว่าโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้เป้อาจจะรีวิวคร่าวๆ คุณลูกค้าอาจจะฟังไม่ทันหรือดูไม่ทัน โทรมาขอรูปขอรายละเอียดกับเป้โดยตรงได้เลยนะคะ ก่อนเป้จะจบไลฟ์เป้ขอฝากช่องทางการติดต่อของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์หน่อยนะคะ เบอร์โทร 089-969-5577 095-775-5577 092-338-7799 หรือเบอร์เป้เองนะคะ 094-707-2808 นะคะ เรายังมีไลน์แอดของสินชัยนะคะ ท่านไหนที่ไม่สะดวกโทรสามารถ พิมพ์ไลน์ add หาเราได้เลยนะคะ เป็น @sinchai ตามด้วย 1 นะคะ @sinchai ตามด้วยเลข 1 นะคะ สินชัย 4 สาขาชลบุรีระยองนะคะ ฝากสาขาน้องใหม่ด้วยนะคะ ใครที่อยากได้รถ หรือว่าอยากมีรถไปใช้งานรถมือสองสภาพดีราคาถูกเรียนเชิญที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ได้นะคะ ก่อนเป้จะจบไลฟ์เป้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโปรดีๆของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ